สำบายดี อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 3 กับ 10 นาทีพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงบ่าย 3 พี่น้อง เวทีตั้งแล้วแล้วเด้อ บัดนี้สิขนของ ขนเครื่องอุปโภคบริโภคขึ้นเด้อบัดเนี่ย เครื่องเอ้ เครื่องแต่ง เครื่องประดับเวทีของเฮาครับพี่น้อง อ๋อ บัดนี้สิได้จัดแจงแบ่งบาย สิได้ย่อขึ้นแล้วครับ ช่วงบ่าย 3 พอดีพี่น้อง บ่าย 3 10 นาทีครับ ตอนแรกเวทีเฮาตั้งอยู่พี้ครับ บัดนี้ทางคณะกรรมการเพิ่นว่าให้หยับ ดีที่ว่าบ่ทันได้ปูแป้นพื้น ตั้งแต่ขาไว้ซื่อเลยหยับได้ไวอยู่ บ่ซั้นก็สิรวดเร็วกว่านี้พี่น้อง สิบ่ได้ตั้งซุ้มข้างอีกแล้วมื้อนี้ เอาเวทีทางนี้ฝั่งนี้สุดแล้วครับ ส้นนี่แล้วครับ บ่ได้ตั้งซุ้มข้างแล้วครับ รถลำโพงฝั่งนี้ก็ลงก็ถึงฟุตบาทพอดี ถึงฟุตบาทแล้วซุ้มข้างก็ติดสังกะสีครับ ใส่บ่ได้ครับ บ่ได้ตั้งซุ้มข้างครับ บ่าย 3 ครับ เรียบร้อยครับ เครื่องประดับเครื่องเอ้ขึ้นครับ ลำโพงฝั่งนี้ตั้งเรียบร้อยพี่น้อง พร้อมจวดปีนี้ พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นหมอลำวงใหญ่มื้อแรกครับ งานฉลองพุทธมณฑลอีสาน พี่น้องมาม่วนนำกันครับ มื้อนี้มื้อแรกครับ มื้ออื่นมนต์แคนแก่นคูน แล้วก็มีระเบียบประถมอีสานนครศิลป์ แล้วก็สาวน้อยปิดท้ายครับ เอามา มาพี่น้อง เรียบร้อยครับ ลำโพงตั้งซุ้มบ่ได้ครับ ติดฟุตบาท กางเต็นท์อยู่ติ ฮะ ได้กางเต็นท์อยู่ติ บ่มีหม่องกางดอก ทางหลังมันติดเวที นี่ครับพี่น้อง ปกติต่อจากนี้ <coughs> ต่อจากนี้มาข้างนี้สิมีซุ้ม แต่ว่ามันติดฟุตบาทครับ บ่ได้ ข้างหลังเป็นเวทีคอนเสิร์ตพี่น้อง ข้างหลังเป็นเวทีคอนเสิร์ตครับ มันติดพอดีเลย ก็สามารถ ด้านหลังมันติดกันกับเวทีคอนเสิร์ตพี่น้อง ติดกับเวทีคอนเสิร์ตแล้วครับ พื้นที่ก็เลยแคบครับ พื้นที่มันชนเนี่ย รถเครื่องปั่นไฟเฮาติดหน้าเวทีคอนเสิร์ตแล้วครับ แคบ ตอนแรกมันก็พอดีอยู่แล้ว แต่ว่าบัดนี้ทางคณะกรรมการเพิ่นให้เฮาหยับเวทีถอยหลังมาครับ เลื่อนเวทีถอยหลังมา ที่แล้วเหรอครับ บ่าย 3 พี่น้อง ติดเวทีคอนเสิร์ตเลยด้านหลัง สถานที่กว้างดีพี่น้อง อยู่ละ อยู่เดิ่น อยู่ที่โล่ง คันมีลมคือสิหนาวอยู่ดอก แต่ตอนนี้บ่หนาวปานใดครับ ตอนนี้ช่วงบ่าย บ่ายแก่ๆ นี่ ตอนนี้ก็ถือว่าแปฮ้อน แต่ก็บ่ถึงกับฮ้อนครับ มื้อแลงนี่คันหมอกลงจัดก็สิหนาว เพราะมันอยู่เดิ่นโพดพี่น้อง สถานที่โล่งครับ แล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว ทีมงานวัยรุ่นเวที แล้วมาม่วนนำกันครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์ สอดแจ้งโคโลครับ งานบ่ได้เสียค่าบัตรอีกต่างหากครับพี่น้อง ตลอดงาน งานฉลองพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นครับ วันแรกของหมอลำวงใหญ่ เพราะว่าก่อนหน้านั้น 3 มื้อเป็นศิลปินเดี่ยว เป็นศิลปินทีมครับ บ่แม่นหมอลำ หมอลำเริ่มจากมื้อนี้ครับ มื้อแรกพี่น้อง ทีมงานกำลังตั้งฮ้านมิก ตั้งฮ้านมิกแล้วก็สิ รถไฟก็สิแล่นเข้ามาก่อนครับ รถแนวอื่นยังสิเข้าได้ ว่ารถไฟเขาใช้พื้นที่ครับ ใช้พื้นที่จอดลายขวาง เวลาลงของก็สะดวก มาครับพี่น้อง สถานที่ดีดี ล้อมสังกะสีอยู่ครับ แต่ว่าชมฟรี อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้อง พุทธมณฑลอีสาน ขอนแก่นครับ เลี่ยงเมืองขอนแก่นทางฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือจักหน่อย ใกล้เลี่ยงเมืองไปทางอุดรครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฟังหันนี่เอาทีมงานเฮา เป็นอย่างนี้แล้ว เฮาเก็บของเดินทางไปพักแรมอยู่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้อง วันที่ 15 เล่นอยู่อำเภอหล่มสักครับพี่น้อง พี่น้องโซนทางพุ้นไปพ้อกันครับ ส่วนมากลำเพลินโชว์เขาบ่ค่อยได้ไปทางพุ้น มีตั้งแต่สาวน้อยวงใหญ่ครับ เพชรบ้านแพงไป ไปพิสูจน์ผลงานกันครับพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ล่าสุดตอนนี้ครับ บ่าย 3 20 นาที ร้านค้าร้านขายหลายหลายพี่น้อง เป็นงานใหญ่ครับ งานใหญ่ งานใหญ่ คนก็หลายครับ สถานที่ก็กว้างขวางครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย คุณ